เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปทุกคนกันด้วยนะครับ อันที่จริงก็กะว่าจะรอตอนที่ 11 ก่อนนั่นแหละครับ แต่ว่ามันช้ามากๆ ก็เลยจะทำตอนที่ 10 ลงก่อนละกัน แล้วก็ไปทำตอน 11 ตามทีหลัง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ทำให้รอนานนะ เอาละครับผมงั้นเราก็มาต่อกับเรื่อง การสอนหลักสูตรเวทมนต์ฉบับคุณครูยูจิน ตอนที่ 10 กันเลยครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหาภายในคลิปนี้นั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับผม บอกเลยว่าในตอนนี้นั้นเราก็จะได้เห็นความน่ารักของลุงอีกแล้ว ไม่ใช่สิมันต้องเรียกว่าอาใช่ปะคืออาเขาไม่อยากทำให้น้องนั้นรู้สึกเจ็บใจก็เลยทำการเนื้อตัวเองนิดหน่อย เอาเป็นว่าเขานั้นจะทำยังไงก็ไปดูเนื้อหาภายในคลิปนี้กันเลยดีกว่า
แล้วไง โซดีเอส เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันรีบไปดูให้ ทุกคน ขอโทษด้วยนะ แต่มื้อเที่ยงของวันนี้ต้องย้ายไปวันหน้าแทนแล้วแหละ พอดีว่ามีธุระด่วนเข้ามาเลยต้องรีบกลับไปก่อน อ๋อ น่าเสียดายจัง ไว้คราวหน้าจะพาไปร้านอาหารเด็ดๆแล้วไปกินด้วยกันนะ
ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะท่านพ่อ เดินทางกลับดีๆนะคะ
อยู่ด้วยกันดีๆล่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ถ้าต้องการอะไรก็โทรหาพ่อได้ตลอดเวลาเลยนะ ไว้เจอกันนะยูจินอาอินด้วย ครับไว้เจอกันนะครับอาจารย์ จะวับกลับแท้ๆแล้วจะขับรถมาตั้งแต่แรกทำไมกันล่ะเนี่ย อาจารย์เองก็มีมุมแปลกๆเหมือนกันเนาะว่าไหม
เฮ้ยทำไมไม่เลือกชื่อฉันก่อนนะ
งั้นเราไปกินข้าวเที่ยงกันเองดีไหม อาอินยังชอบกินต๊อกบกกีอยู่หรือเปล่า
กินของถูกๆก็ได้ค่ะ เจอราคาไม่คาดฝันเข้าไปคงกินอะไรแพงๆไม่ไหวหรอก
มื้อนี้คุณยูจินเลี้ยงเองไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหรอกนะ ระหว่างกินเราก็มาคุยเรื่องนั้นกันนะ แผนการปั้นอาอินให้เป็นมหาจอมเวท เมื่อก่อนมีร้านอาหารตามสั่งอร่อยๆอยู่ข้างล่างโรงเรียนด้วยนะ แต่ปิดไปหลังจากเซ็นสัญญาเช่าโรงเรียนได้แค่2 อาทิตย์เอง ว่าแต่อาอินเรียนเอกเวทมนต์ต่อสู้ใช่ไหม
กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดเถอะ แล้วก็บอกไปแล้วไงว่าอยู่ข้างนอกอย่าเรียกชื่อนั้น เอกเวทต่อสู้ ไม่ใช่ว่าชอบสู้รบต่อมืออะไรหรอกนะ แต่วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการพัฒนาทักษะเวทมนต์แบบก้าวกระโดด คือการผ่านสถานการณ์ต่อสู้ ที่บีบให้ต้องใช้เวทมนต์และการตัดสินใจจนถึงขีดสุด เวทต่อสู้เลยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
ก็จริง จอเวทส่วนใหญ่ที่มีทักษะการใช้เวทมนต์โดดเด่น ถ้าไม่จบเอกเวทต่อสู้ อย่างน้อยก็ต้องเคยเรียนโทไปอย่างต่ำ ถ้าเป็นไปได้อาก็ไม่อยาก สอนหนูด้วยวิธีที่อันตรายแบบนั้นหรอก แต่อาดันคิดค้นเวทฮิลเลส วงเล็บไร้ลุนขึ้นมาได้ในสถานการณ์สุดขั้วแบบนั้น พอดีนี่สิ เอาเป็นว่าอาจจะคอยเฝ้าดูหนูอยู่ข้างๆตลอดเวลา เพราะงั้นเรามาเรียนและฝึกฝนในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้กันเถอะ
อันนี้ผมขอเรียกว่าเวทไร้รูนเหมือนเดิมจะดีกว่าพอดีว่าเป็นเรื่องง่ายนะ จริงสิ ช่วยอธิบายเรื่องเวทไร้รูนนั้นเพิ่มหน่อยได้ไหม มันฝึกยังไง แล้วมันจะช่วยให้หนูเป็นมหาจอมเวทได้ยังไง
<laughs> เวทไร้ลูนก็คือ
เทคนิคที่เชื่อมต่อกับจิตสำนึกของเราเข้ากับสสารและปรากฏการณ์ทั้งหมดที่รับรู้และสัมผัสได้
เพื่อแปลสภาพและสร้างโครงสร้างของมันขึ้นมาใหม่
ถ้าฝึกฝนจนเชี่ยวชาญหนูจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ดังใจนึก และไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายของตัวเอง
แต่รวมถึงคุณสมบัติรูปร่าง และหมวดของวัตถุใดๆก็ตามที่ถูกสัมผัส
ถ้าไม่เห็นกับตาของตัวเองคงคิดว่าเป็นลัทธิประหลาดแน่ๆเดาหลักการไม่ออกเลย แล้วทำแบบนั้นโดยที่ไม่ใช้บานาได้ยังไง
การรับรู้และการสัมผัสของระบบประสาทปกติมันมีข้อจำกัดอยู่ เงื่อนไขเบื้องต้นที่ต้องมีพื้นฐานก่อน เงื่อนไขแรกที่จะทำให้สัมผัสถึงการรับรู้ที่เหนือกว่าประสาทสัมผัสปกติได้ คือความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงสร้าง และคุณสมบัติของทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ยังไงล่ะ นี่คือความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโครงสร้างและคุณสมบัติของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล
โอ้ไม่นะฝันร้ายในตอนเรียนมันก็มาหาฉันอีกครั้ง
ก่อนอื่นต้องเริ่มจากการท่องจำความรู้ทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้ให้ได้เป๊ะๆทุกตัวอักษร แค่การท่องจำง่ายๆคงไม่มากเกินไปใช่ไหม
จารณศาสตร์ อุณหพลศาสตร์ แล้วก็การวิพากษ์ศาสตร์ และสวีวิทยาของมนุษย์ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันหนังสือเรียนของพวกนักวิทยาศาสตร์ หมอแล้วก็นักวิจัยไม่ใช่หรอ ขณะผู้เชี่ยวชาญยังไม่ท่องจำหนังสือหนาเตอะนี้ทุกตัวอักษรได้เลยมั้ง แถมบางเล่มยังเป็นภาษาต่างประเทศอีก ไอเรื่องของศาสตร์มานาแยกตามธาตุหรือสู่วงจรเวทฉันก็เคยท่องมาบ้างหรอก แต่นี่มันคนละสายกันเลยนะ
2 อาทิตย์น่าจะพอนะ
2 อาทิตย์ 14 วันเนี่ยนะ
โทษทีนะ อารู้ว่าหนูอยากรีบฝึกปฏิบัติตัวจริงเร็วๆ แต่อาไม่อยากให้หนูเร่งรีบกับก้าวแรกมากเกินไป ตอนอาเห็นไอ้นี่ครั้งแรกก็ประมาณอายุ6 ขวบ นึกถึงความหลังตอนนั่งอ่านไปเรียนไปเลยฮะ
ไอ้หมอนี่เอาจริงดิ เขาคิดจริงๆเหรอว่าการท่องจำทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อย นี่สินะ ความแตกต่างระหว่างฉันกับศิษย์เอกที่ท่านพ่อภาคภูมิใจ ใจจะสลายอีกรอบแล้วเนี่ย
ตอนนั้นอาจใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์หรือ1 เดือนมั้ง แต่ในเมื่อหนูนั้นเป็นลูกสาวของอาจารย์ อาเลยคิดว่า2 อาทิตย์ก็น่าจะเหลือเฟือ
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว ฉันมีสายเลือดของมหาเจ้าเวทจงเอยฮยอก ผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศที่สุดในมนุษยชาติเชียวนะ แค่ท่องจำเฉยๆ2 อาทิตย์ยังรู้สึกว่านานไปเลยด้วยซ้ำ อ่ะ นี่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย
ไฟแรงดีจังนะ แต่อย่ารีบเกินไปล่ะ ถ้าหนูตั้งใจเรียนตามที่อาวางแผนไว้ให้อย่างละเอียดทีละขั้นตอน ก็จะใช้เวลาประมาณ 27 ปี 7 เดือน ถึงจะเป็นมหาเจ้าเวทได้
27 ปี
เหรอเป็นอะไรไป
ไม่มีอะไร 27 ปี ฉันคงคาดหวังสูงเกินไปเพราะเห็นว่าเวทมนต์เทพๆของยูจินสินะ ไม่สิ ไม่เคยมีมหาจอมเวทคนไหน ไปถึงระดับนั้นได้ในเวลาไม่ถึง100 ปี ขณะท่านพ่อยังบอกว่าใช้เวลากว่า100 ปี มาเป็นเป้าหมายที่เลือนลางซะจนฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องกรอบเวลาเลย เดี๋ยวขอเบรกไว้สักนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าพระเอกทำให้อาอื่นนั้นเป็นมหาจอมเวทได้ภายใน 27 ปี ก็แสดงว่าพระเอกนั้นมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับมหาจอมเวทใช่ปะ แบบว่าพลังอาจจะเป็นรอง แต่ถ้าความสามารถเรื่องความรู้ อาจจะมากกว่ามหาจอมเวทก็ได้ ถึงขนาดทำให้มหาจอมเวทจงเวยอมหวั่นไหวได้ก็คงจะไม่ธรรมดานั่นแหละ เอาเป็นว่ามาดูกันว่าความสามารถนั้นจะเหนือกว่า หรือว่าจะเหนือแค่ความรู้เฉยๆชักอยากจะเห็นแล้วสิว่าทั้งสองคนนั้นสู้กันจะเป็นยังไง โอเค พูดเยอะเกินไปละงั้นเข้าเนื้อหากันต่อดีกว่า ใช่แล้ว 27 ปี นี่มันเร็วโคตรเลยนะ ยังไงการเป็นมหาจอมเวทก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอยู่แล้ว ถ้างั้นต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกู้ฝีมือเวทมนต์ระดับเดิมของฉันกลับคืนมาได้
งานระดับเดิมของหนูละอาอิน เอาแบบระบุชัดๆเลยนะว่าตอนนี้อยู่ระดับไหน
Combat Mage ระดับ Sorcerer ขั้น top กำลังจะเลื่อนขั้นเป็น Mystic
Sorcerer Mystic คืออะไรล่ะนั่น อย่าแสดงออกว่าไม่รู้ดีกว่า เข้าไปหาข้อมูลทีหลังเอาก็ได้
ก็ไม่แปลกหรอกที่โลกมาไปไกลขนาดนี้หายไปตั้ง10 ปีนะ
กะว่าจะทำหลังจากที่หนูท่องหนังสือเสร็จ แต่จะทำความคุ้นเคยควบคู่กันไปเลยก็ได้มั้ง
เฮ้ทำอะไร
หนูคงอึดอัดใช่ไหมล่ะ ที่ใช้เวทที่ถนัดไม่ได้
เปล่านะจริงๆไม่ได้ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยแต่ว่า
ก่อนจะฝึกเวทไหลรู้จนชำนาญควบคู่ไปกับการฝึกเซนส์การใช้งาน เพื่อหาวิธีใช้เวทมนต์โดยที่ไม่ต้องใช้บานา เราไปหาคู่หู ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนบานาสักตัวก็เถอะ เมื่อประมาณ 14 ปีก่อน อาจจะไปต้องไปตามมิติ ตอนนั้นร่างกายของอาแย่มากจากอุบัติเหตุ อาลอยเคว้งอยู่ในรอยแยกมิติจะไปเจอกับโลกใบหนึ่งเข้า อาได้แรงบันดาลใจจากคุณสมบัติสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นนั้น และได้รับความช่วยเหลือจากพวกมัน จนคิดค้นเวทไร้ลุนขึ้นมาได้ และรอดชีวิตมาได้จนถึงตอนนี้นี่แหละ
สิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นของมิตินั้น ถ้าจะจำได้ประเภท อย่างน้อยก็คงเรียกว่า fairy ละมั้ง อย่างน้อย
เอาละอาจจะเปิดประตูไปในโลกของ fairy นั่นแล้วนะจำคำเตือนของอาได้ไหม
ห้ามปล่อยเชือก ห้ามหลับ มองข้างหน้าแล้วเดินต่อไปเรื่อยๆเท่านั้น
โอเค พร้อมลุย ฟิล
เวททินเลสวงเล็บเวทไลลูนนั่นแหละ
ประตูมิติแดงพูด
ขณะเห็นกับตาก็ยังเหลือเชื่อเกินไป เรื่องการใช้เวทโดยที่ไม่มีการเตรียมบานาเอาไว้ก่อน แต่เวทประตูมิติต้องใช้จอเวทระดับหัวกะทิที่มีบานาสูงๆหลายสิบคน ทุ่มงบระดับชาติเพื่อเปิดแค่ไม่กี่นาทีมันคือเวทระดับ top เชียวนะ ยิ่งเรียนรู้ยิ่งรู้สึกว่าห่างชั้นกันชะมัด
เอาละจับเชือกนี้ไว้ให้นั้น ตั้งสติให้ดี เราจะไม่เป็นไร
ถ้าจะเป็นมหาจอมเวทฉันต้องเก่งกว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้ แค่บอกชื่อยูจิน แล้วพวกเขาจะจัดการให้จริงๆเหรอ
อาซี่กับแฟรี่เจ้าที่สุดๆไปเลยล่ะ เสื้อโค้ทที่อาใส่อยู่นี่ก็ได้ไปขอความมาจากที่นั่นแหละ ขอโทษทีนะที่ต้องให้หนูไปคนเดียวทางที่มานั้นน่ากลัวจะตาย
ช่วยไม่ได้นี่นาต้องคอยเปิดประตูทิ้งเอาไว้ ถ้าอาบอกว่าไม่เป็นไรก็คงไม่เป็นอะไรหรอกไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลย เดี๋ยวฉันรีบไปรีบกลับ
เด็กนั้นใจกล้าดีฮะ อยู่บนดาดฟ้านั่นแหละ ดูท่าจะทำเรื่องอะไรลับๆล่อๆอีกแล้วสินะ ขนาดจองอาอินยังโดนไอ้สัตว์ประหลาดนั้นจัดการจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปต่างประเทศ ถึงกับต้องปิดบริษัทหนีเพราะความกลัวเลยเหรอ เล่ร่อนไปทั่วเพื่อแต่ฝีมือของตัวเองไม่ระวังตัวก็สมควรจะมีจุดจบแบบนั้นนั่นแหละนะ ฟีดิกโกโมล่าแพ้จองอาอินแล้วหนีไป ฮะ จะโกหกกันก็ให้มันเนียนหน่อยสิ ต่อให้เก่งแค่ไหนจะเอาตัวรอดจากจอเวทที่แข็งแกร่งที่สุดได้งั้นเหรอ การจับไอ้ตัวประหลาดนั่นได้ จะเป็นการลบล้างความอับอายในวันนั้น และลบปมด้อยที่มีต่อผู้หญิงคนนั้นจนหมดสิ้นผอ.เซเวอีซอก นายอยู่จริงคนนั้นยังไม่โดนประกาศจับจากสมาคมหรือตำรวจเลยนะครับ แบบนี้มันก็เท่ากับทำร้ายผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่หรอครับ ผู้บริสุทธิ์ ต้องให้ฉันบอกอีกสักกี่รอบพวกแกยังไม่เคยเจอสัตว์ประหลาดนั่นจากระยะเผาขนเลยไม่เข้าใจไง ฮะไม่เจอเหมือนกูก็พูดได้ดิ ไม่ใช่แค่หน้าตาน่าเกลียด แค่มันมีตัวตนอยู่ก็เป็นภัยคุกคามต่อโลกแล้ว เวทมนต์ที่ไม่ใช่เวทมนต์ปรากฏการณ์สยองขวัญนั้น ความรู้สึกสีเสียนเหมือนมีสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกใบนี้มาอยู่ตรงหน้า ฉันยังหลอนจนนอนไม่หลับทุกคืน คิดว่าฉันอยากไปโจมตีมันแล้วยังไงฮะ เอาอ๋อไม่เป็นไรก็พี่พวกคนดูของผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน เพื่อไม่ให้คนทั่วไปต้องไปเจอเรื่องสยองแบบฉัน แล้วเพื่อสิ่งกำจัดไอ้สัตว์ประหลาดที่จะก่อเหตุหายนะแน่นะแม้ตอนนี้จะยังนิ่งอยู่ก็เถอะ นั่นคือหน้าที่ของพวกเราเหล่าของแบ็กเมย์ต้องตระหนักไว้ไม่ใช่หรือไง ไม่เห็นไม่เห็นมีใครสอนเลย
มีใครสอนเลย ถ้าเจ้าอยู่เจนนั้นมาจัดการจังหวะอื่นได้อย่างที่ผอ.ว่า ถึงจะน่าเจ็บใจแต่มันอาจจะเกินมือเราไปหน่อยหรือเปล่าคะ อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับคอมแม็กเมนระดับ sorcerer เลยนะ แพ้ทีเดียวก็บอดแหกกันหมดแล้ว ที่โดนจังหวะอื่นอาจจนเละเพราะพวกแกบุกเข้าไปซึ่งหน้าไงล่ะ แต่ถ้าเป็นการลอบโจมตีแล้วเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแถมยังมีประสบการณ์และข้อมูลของคู่ต่อสู้อีก ต่อให้จะเป็นจอเวทที่เก่งกาจมากก็ยังมีโอกาสชนะได้ เสือนแท้ เตรียมอาวุธต่อต้านสัตว์อสูร สายฟื้นฟูจากยุโรปเหนือมาแล้วใช่ไหม ฉันลงทุนไปกับแกตั้งเยอะเลยนะเว้ย ไม่ต้องห่วงครับผอ.สวะ นี่เป็นเวทที่ออกแบบมาเพื่อจับกุมสัตว์อสูรสายฟื้นฟู ที่ต่อให้โดนสับไป100 ชิ้นก็ไม่ตาย นับภาษาอะไรกับการฟื้นฟูด้วยเวทมนต์ของมนุษย์ อันนี้ถ้าที่ผมเข้าใจก็น่าจะประมาณว่าถึงแม้จะโดนสับไปร้อยชิ้นสิ่งเล็กสิ่งน้อยก็สามารถฟื้นฟูได้ แต่ถ้าใช้เวทไอ้นี้ก็จะไม่สามารถฟื้นฟูและก็สามารถฆ่ามันได้อะไรงี้ปะ หรือผมเข้าใจผิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าใครรู้นะ เออดี ฉันเชื่อมือแกนะ ทุกคนลายเวทเสริมพลังล่วงหน้า อย่าลืมตำแหน่งและหน้าที่ของตัวเอง เอาละเริ่มกันได้เลย ยูจิน ถ้าฉันกำจัดความผิดพลาดของมหาเจ้าเวทโจเอฮยองได้ สถานะของสถาบันเราในพันธมิตร จะพุ่งพรวดอย่างแน่นอน นี่คือการแก้แค้นยูจิน แฟรี่อย่างน้อย ที่พูดกำกวงเพราะงี้เองเหรออายูจิน นี่มันไม่ใช่แฟรี่ หรือแดนพูดแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผม จะบอกได้เลยว่าอานะค่อนข้างที่จะแคร์ความรู้สึกของน้องอาอินมาก เป็นอาที่น่ารักมาก แล้วเป็นไงบ้างเลยครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ชอบมากไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบายเรื่องต่อไปที่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันไปด้วย